Toyota Land Cruiser Prado นะครับ คันนี้ติดตัวชุดคานขวางของ Thule นะครับ เป็น Wing Bar Evo สีดำนะครับ พร้อมตัวชุดกล่องของ Thule Motion XT Size L นะครับ ตัวคานขวางจะเป็นตัวตรงรุ่นไม่ต้องดัดแปลงนะครับ ไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับเดียวกับเราเดิมของตัวรถได้เลย มียางรองให้ครบนะครับ ตัวฝาท้ายจะมีตัวปิดกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ ทั้งหมด สี่ จุดนะครับผม ตัวคานจะเป็น Wing Bar Black สีดำปลายคานสามารถเปิดได้นะครับ สไลด์ awning ได้นะครับ เต็นท์นะครับ หรือจะเป็นพวกตัวตะแกรงไหลจักรยานได้ ตัวกล่องจะเป็น Thule Motion XT Size L นะครับผม มีกุญแจล็อกกันขโมย เปิดปิดได้สองฝั่งนะ เป็นบานสลับนะครับ มีกุญแจล็อกกันขโมย ขาจับเป็นระบบก้ามปูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตั้งคอในตัวนะครับ ล็อกแน่นหนานะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดเวลาขับขี่นะฮะ ตัวกล่องนะครับ อันนี้จะเป็นตัวขนาดใหญ่ลูกค้าสามารถใส่ถุงกอล์ฟได้ประมาณ สองถึงสาม ใบนะครับ แล้วก็มีตัวกระเป๋าเป้กระเป๋าเดินทางได้นะครับ โอเคครับสำหรับ Toyota Prado นะครับ ติดตัวชุดคานขวางของ Thule นะครับ Wing Bar Evo สีดำพร้อมตัวชุดกล่องนะครับ Thule Motion XT Size L ครับ